ทีวีบูรพาปรับใหญ่แบรนด์ใหม่ TVBG ตั้งเป้ากำไรเพิ่ม 50% ต่อยอด DNA นักเล่าเรื่องสู่แพลตฟอร์มโลก ณ ห้องอาหารไดนาสตี้เซ็นทาราแกรนด์ลาดพร้าว ทีวีบูรพาจัดแถลงข่าวทีวีบูรพาเข้าสู่ทศวรรษที่ 3 พร้อมปรับแผนธุรกิจใหม่ตั้งเป้าทำรายได้เพิ่มขึ้นอีก 50% โดยมีคุณกฤษณพล พงษ์ธนาวรานนท์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีวีบูรพา แถลงว่าทีวีบูรพาปรับสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ 3 ด้วย New S Course ในชื่อใหม่ TVBG หรือทีวีบูรพากรุ๊ป พร้อมสโลแกน Think Very Big วางแผนปรับโครงสร้างบริษัทให้กระชับและคล่องตัวมากขึ้น พร้อมปรับแผนธุรกิจใหม่ เพื่อตอบรับทุกความต้องการของตลาด เตรียมขยายจากผลประกอบการบวก 50% ในปี 2565 คาดทำยอดโตขึ้นอีก 50% ซึ่งคุณกฤษณพล พงษ์ธนาวรานนท์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีวีบูรพา กล่าวเปิดเผยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้อย่างไรนั้น เราไปฟังกันเลยค่ะ
ก้าวใหม่ของ TVBG อย่างที่เราคุยวันนี้3กลุ่ม
ครับ
มีเรื่อง Lab มีเรื่องของ Content Farm และอีกอันคือ
ครับ
Special Project
ครับ
คืออะไรยังไงแล้ว
จริงแล้วก็คือธุรกิจเดิมของเราคือ TVB ทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์เป็นหลักนะครับในคอนเทนต์มันก็จะมีเรื่องของ กิจกรรมทางการตลาดด้วยแล้วก็รวมทั้ง ทำรายการโทรทัศน์หรือว่าเป็นสื่อที่อยู่บนออนไลน์ด้วยเราก็เลยปรับรูปแบบใหม่ให้เป็น Content Farm ก็คือรวบรวมเป็นนักเล่าเรื่องเพื่อจะนำคอนเทนต์ต่างๆออกไปสู่กับประชาชนครับส่วนที่2ก็คือว่า Special Project ก็จะเป็นลายมือใหม่ของ TVBG นะครับ ซึ่ง Special Project ก็คือจะเป็นหนังซีรีส์ละครแล้วก็พวก Immersive Experience ต่างๆอย่างเช่น
นี่คือนำเข้า
ก็เรา
ผลิตเองด้วยนำเข้าด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ครับผมส่วนที่3ก็คือเรื่องของ TVBG Lab TVBG Lab ก็คือเราเอาธุรกิจของคือเรา จากการทำรายการทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเราเห็นสินค้า local wisdom ต่างๆของชุมชน เราก็เอาตัวนี้ครับมาต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อความยั่งยืนต่อไปครับ
ก็คือ
อย่างเช่น
ครับ
กาแฟ หรือว่ากาแฟก็คือจากอัลบอนโซที่ดอยอาข่า
ก็เหมือนเป็นกลุ่มสตาร์ทอัพกลุ่ม SME อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็คิดว่าเหมือนกับพอเราจริงๆแล้วคือทุกคนมี product ที่ดีอยู่ทั่วประเทศเลยครับแต่เพียงแต่ว่าไม่มีใครช่วยไปสื่อสารหรือไม่มีใครไปช่วยในเรื่องของการทำการตลาดต่อเราก็เลยคิดว่าตรงส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนที่ทีวีพาน่าจะเป็นส่วนที่จะต่อยอดให้กับพี่น้องชาวบ้านได้ชุมชนได้ครับ
ชุมชน วันนี้ทีวีบูรพามีอะไรที่ on อยู่ที่เป็นรายได้ มีรายการอะไรบ้างครับ
มีรายการคนค้นคนครับแล้วก็มี YouTube Channel แล้วก็มีออนไลน์อีกประมาณเกือบ10กว่าช่องนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของงานที่รับจ้างผลิตแล้วก็อีกส่วนก็คืองานที่เป็นเรื่องของเอเจนซี่ครับ ครับผม
ครับเห็น
คอนเทนต์
เชิญเชิญ
คอนเทนต์ใหม่ของทีวีบูรพาเลยนะครับเราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวจะเปิดตัวเดือนมีนาคมนี้ครับจะเป็นซีรีส์ on บน OTT ต่างๆครับครับผม
แล้วทาง ด้านอื่นนะครับที่นอกเหนือจากซีรีส์มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็เดี๋ยวน่าจะมีเรื่องของพวกละคร คือเราใช้ข้อมูลจากที่เราเคยทำรายการมาแล้วก็เรามาแปลงให้มาเป็นเรื่องของ docudrama เอามาทำเป็นละครอีกรอบหนึ่งครับ ครับผม
ในส่วนของรายการนะครับ
รายการตอนนี้ก็ หลักๆก็จะเป็น ตอนนี้คือเราทำทุกแพลตฟอร์มนะครับก็คือหลักๆก็จะมีทั้งรายการเดิมก็คือคนค้นคนกบนอกกะลาแล้วก็มี The Journey ครับผมและส่วนที่เหลือก็คือเราก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืนต่างๆครับผม
สื่อสิ่งพิมพ์เราไม่มีแล้วใช่ไหม
สื่อสิ่งพิมพ์ไม่มีครับ
ที่เอกบอกว่าจะเข้าตลาด ปี 70
ภายในปี 70 ครับ
ตอนนี้เราวางแผนยังไงบ้างไฟลิ่งอะไรตอนนี้
ตอนนี้ก็คือเริ่ม filing แล้วครับแล้วก็ที่เหลือก็คือตอนนี้ก็คือเรา turnaround บริษัทเสร็จแล้วตอนนี้ก็เลย
แต่งตัวเรียบร้อย
ก็จัดการหลังบ้านค่อนข้างโอเคแล้วครับ ครับผม
ครับ โอเคขอบคุณครับ